Servo เนี่ยก็คือว่าให้มันหมุน
หมุนอย่างเดียว
รอบตัวเอง360องศาซ้ายขวาเหมือนกันนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยผมไม่แน่ใจว่ามันจะ set speed ได้ไหมครับในฟังก์ชันในนี้ ผมก็ยังไม่ได้ศึกษาถึงขั้นนั้นทีที่ว่าโปรแกรมใน servo.h เนี่ย
ไม่ถ้า test วันนี้เดี๋ยวไปถ้าเอาไปลงข้างล่าง control จากข้างบนที่ถึงไหม
ถึงไหมจาก
จากหน้าห้องก็ได้
เนี่ยจากนู่นจากเหลี่ยมนู้นได้เหลี่ยม
จากระเบียงเนี่ย
ลอง test
ผมระเบียงลงไป
แล้วก็อยู่ข้างล่างคน
ไปกันก็ด้วยคนเดี๋ยวก็เหยียบ
ก็ลงไปข้างล่างคนหนึ่ง
เพราะอีกอย่างผมจะดูว่ากล้องมันจะอะไรนั่นเนี่ย
จะตกจะร้อนด้วยใช่ไหมครับ
ค่าล้อสูงอะไรหรือเปล่า
แล้วก็ลองดูว่ามันไล่จริงเอาอย่างนี้นี่อยู่นี่
ประมาณ100 เมตร
ลานลานลานตรงนั้นก็ได้
ประมาณ100 เมตรใช่ไหม
มันขึ้นอยู่กับกำลังส่งของไอ้เนี่ย
ครับ แต่ว่าถ้าโล่งๆก็น่าจะได้ครับเพราะเกาะลำพูเมื่อกี้ก็สนามฟุตบอลก็ประมาณ50 เมตรก็ยังไปได้อีกเนี่ย
นี่ใช้ channel ไหนครับ ความถี่
2.4เนี่ยไอ้เนี่ยของ
ตัว wireless
ของ wireless
แต่ที่ผมเห็นไอ้
channel ไหน
จะทำด้วย
ผมใช้ที่ 1,500ครับ
ไม่ channel ของ wireless อะอยู่ที่ channel ไหน
4 5 6 7 8 9 10อ่ะ72อ่ะ
Wireless อะ
ดูในนี้ใช่ไหม
มันเป็นยังไงวะลองคลิกไปเด็ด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 ตัวไหนอ่ะไปเด็ด
คลิกที่ wireless 2 เมกะเฮิรตซ์ก็คือ2.4ประมาณ2.4กิกครับ
คุณทราบเปล่าครับว่า bandwidth ของ Wi-Fi นี่อยู่ที่เท่าไหร่ครับ bandwidth ของความถี่ 2.4 กิกะเฮิรตซ์เนี่ยครับ bandwidth อยู่ที่เท่าไหร่ครับ ช่วงไหมครับ 2.4 นี่มันไม่เป๊ะครับ แต่ละ channel มันจะมีช่วง
ของความกว้างของไอ้ที่ว่าจาก2,000
ก็คือใน